ทางอาสมก็มีการจัดสร้างเหรียญรุ่นเฮงรับทรัพย์จุดประสงค์ก็คือจะนำปัจจัยตรงนี้ไปร่วมสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ผู้อุทัยสัญญโตสำนักปฏิบัติธรรมนะพลังพุทธคุณก็จะมีการบวงสรวงอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราจะเน้นไปทางเทวาภิเษกนะเพราะว่าพิธีของเราเนี่ยเป็นพิธีการเสกกุมารเนี่ยที่เราเป็นเทวาภิเษกเพราะว่าการเสกกุมารของเราเนี่ยเป็นกุมารเทพจะมีตำราและพิธีการอาจจะไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่นะ
วัตถุมงคลรุ่นนี้ที่เกิดขึ้นมาได้เนี่ยตอนนี้มีกระแสทางโซเชียลถือว่าแรงมากนะครับเรื่องของเจ้าสัวเฮงเป็นความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาที่ผู้คนหลั่งไหลมาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มากมาย
เห็นไหมนี่ดูผมนี่
นี่อะไร ตะกรุด
นี่
เจ้าสัวเฮงห้อยเจ้าสัวเฮงเลยนี่
เออ เห็นไหมดูข้างหลังนี่
ดูข้างหลังนี่หน้าและหลังเลยนะ
ถามว่าถูกเลขอะถูกบ่อยมากถูกทีละหมื่นสองหมื่นหมื่นหนึ่งเจ็ดพันแปดพัน
รวมรวมแล้วกี่งวดแล้วเนี่ย
โอ้ยพูดไม่ถูกบอกไม่ถูก
ว่าเป็นสิบงวดอะ
เกิน
เกินอีก
เกินเดือนนี้ผมมาสามสี่ครั้งเดียว
แทบจะทุกอาทิตย์แต่ว่า
ใช่ได้ทุกอาทิตย์ผมว่าแน่นอนนะ
สี่ อืม
จริงยอมรับว่าจริงจริง
ชัวร์เลยไหม
ชัวร์ชัวร์
คือหนูฝันก่อนเลยฝันอยู่ฝันเห็นเด็กนั่งยิ้มให้เราแบบอ้วนตุ้ยนุ้ยแบบน่ารักมากตัวขาวแบบพี่ยิ้มแบบน่ารักเลยอ่ะพอมาก็มาเจอองค์เนี้ยพอหนูเจอพอหันมาโอ้โหหน้าเหมือนมากเลยเราก็เลยแบบเดี๋ยวขอเวลาสองอาทิตย์พอหนูเช่าองค์นี้กลับไปประมาณไม่เกินสองวันพี่ได้อย่างที่เราขอก็คือถูกโชคลาภสองแสนอย่างที่เราขอ
อืม ได้โชคใหญ่
ใช่พี่ก็เลยกลับมาเอาน้อง
แต่ว่าดูใน TikTok เขาดังมากใน TikTok ไง ก็เลยขอผ่านออนไลน์เขาขอให้ลูกถูกนะสามตัวเลยสามตัวตรงๆ
เออ เออ
แล้วก็ถูกแล้วก็เลยมา ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยมีโชคทางนี้นะ ไม่มีเลยนี่ครั้งแรกที่ถูกก็เชื่อนะฮะเพราะปกติไม่เคยได้แบบนี้
ตอนนี้
เราศรัทธาเราถึงมา
ผมเนี่ยมีความเชื่อแบบสนิทใจเลยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผมเนี่ยเคยบอกน้องเจ้าสัวเฮงไว้ก่อนหน้านี้ไม่ได้มากราบไหว้ก็บอกตามโซเชียลนี่แหละขอให้หมดหนี้หมดสินก็เกิดสำลิดผล
คนเราถ้าเรามีความเชื่อมีความศรัทธาแล้วก็มุ่งมั่นเอาไว้ถ้าเราไม่มีความเชื่อก็ไม่เป็นไรคนเราเนี่ยความเชื่อมันไม่เหมือนกันหรอกฝากทุกท่านด้วยแล้วกันอะไรก็ไม่พ้นการทำมาหากินของเรานี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเปรียบเสมือนแม่ทัพนายกองเราต้องเดินก่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงจะช่วยเราไม่ใช่ว่าให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำหน้าเรานะเราต้องนำหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นแค่ตัวช่วยเรามันก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลด้วยอยู่กับเวรกับกรรมกับกุศลกรรมด้วยนะที่เราทำมาด้วย
สามารถติดตามได้ในกลุ่มเจ้าสัวเฮงได้แล้วก็ส่วนที่จองไม่ทันนะครับก็สามารถมาที่อาสมฤาษีเนรที่นี่ได้มียังมีให้ทำบุญแล้วก็ร่วมบุญบูชากันฝากพี่น้องสายมูสถานีความเชื่อยังไงฝากเจ้าสัวเฮงเฮงรับทรัพย์รุ่นนี้ด้วยนะครับพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ปลุกเสกผ่านมาแล้วหนึ่งวาระนะครับหลวงปู่ตีวัดดอนเนรมิตก็ปลุกเสกวาระแรกไปแล้วท่านที่มีความเชื่อความศรัทธานะครับก็สามารถมาขอพรเจ้าสัวเฮงที่อาสมฤาษีเนรหน้าที่แห่งนี้ได้นะครับเชื่อมากขลังมากรวยมาก
เหรียญรุ่นเฮงรับทรัพย์เนี่ยใครได้ไปก็พกพาไว้แล้วก็ทำบุญเยอะๆดังคำองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าไงว่าใครอยากมีโชคอยากมีเงินอยากร่ำรวยให้มันบริจาคทานทานบารมีสัมปันโนในบารมีสิบทัศเนี่ยจะมีคำว่าทานบารมีเราเป็นมนุษย์เราอาจจะทำได้ไม่ครบหรอกนะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทำได้รู้จักการให้บ้างอันนี้ก็ฝากญาติโยมไว้ด้วยสำหรับใครอยากจะมีน้องเฮงไปอยู่ด้วย